ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ตอนนี้ผมเปิดรับบริจาคค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟ เพราะตอนนี้ผมตกงาน ก็เลยต้องขอความกรุณาผู้ที่มีเงินเหลือสักเล็กน้อย หากต้องการช่วยเหลือผม มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะครับ ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า แต่งกายข้ามเพศ ร่องรอยของแสงวาววับปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า วันใหม่มาถึงแล้ว จางลั่วเฉิน จี้ฟานซิน และเซี่ยเฉิงซีออกจากสุสานแห่งความตาย และบินไปยังภูเขานครแห่งสวรรค์ จี้ฟานซินมองไปที่จางลั่วเฉินและพูดว่า ก่อนหน้านี้ข้าประเมินเจ้าต่ำไป ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้ามีความเกี่ยวข้องแม้แต่กระทั่งภายในวังเทพแห่งความตาย เจ้าสามารถหลบหนีจากการฆ่าผู้เฒ่าได้ ไม่มีอะไรซ่อนไว้จากจี้ฟานซินได้ นางคงคิดออกหลายอย่างด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินและจี้ฟานซินร่วมมือกันเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงไม่พูดถึงอาเลอร์และหันชิว อาเลอร์และหันชิวเลือกที่อยู่ในพระราชวังเทพแห่งความตาย เนื่องจากพวกเขาต้องการฝึกฝนตัวเอง นอกจากนี้พวกเขาสามารถบอกจางลั่วเฉินถึงผลลัพธ์ของการลอบสังหารได้ทันเวลา จางลั่วเฉินยิ้มและพูดว่า เจ้าก็ทำให้ข้าประทับใจเหมือนกันนะนางฟ้า ข้าดีใจมากที่เจ้าไม่ทิ้งข้าแล้วหนีไป จี้ฟานซินกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องหนีข้าไม่ได้ออกไปเพราะข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของผู้อาวุโสฉีอยู่แล้ว จางลั่วเฉินถามว่า ถ้าไม่ใช่เพราะฉินไคได้ปล่อยตัวข้า เจ้าจะช่วยข้าไหมถ้าข้าเริ่มต่อสู้กับพระราชวังเทพแห่งความตายนะ ไม่อะการต่อสู้กับพระราชวังเทพแห่งความตายในสุสานแห่งความตายนั้นไม่มีอะไรนอกจากการฆ่าตัวตาย จี้ฟานซินหยุดชั่วครู่หนึ่งและพูดว่า อย่างไรก็ตามข้าสามารถจ่ายราคาสูงสำหรับชีวิตของเจ้าได้ ตราบใดที่นางสามารถจ่ายได้ จี้ฟานซินก็สามารถซื้อความอยู่รอดของจางลั่วเฉินในพระราชวังเทพแห่งความตายได้ ส่วนจางลั่วเฉินจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับจี้ฟานซินทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าจางลั่วเฉินจะอยู่ได้นานขึ้นถ้าจี้ฟานซินซื้อชีวิตของเขาจริงๆ และอาจมีอะไรเกิดขึ้นมากมายหลังจากนั้น จางลั่วเฉินกล่าวว่า ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าเป็นผู้นำโลก รวยจริงๆ ไม่มีอะไรเทียบได้กับเจ้าหรอก เจ้าไม่ได้ใช้หินเซียนมูลค่าหลายร้อยล้านในวังร้อยดอกไม้เหรอ หลังจากนั้นเจ้าก็ใช้หินเซียนไปมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ในพระราชวังเทพแห่งความตายเหรอ จี้ฟานซินกล่าว จางลั่วเฉินถอนหายใจหลังจากได้ยินคำว่าหินเซียน จางลั่วเฉินแทบจะไม่มีหินเซียนเหลืออยู่ หลังจากมอบเงินมัดจำให้กับพระราชวังเทพแห่งความตายแล้ว ตอนนี้เขายากจนกว่าเซียนทั่วไปอีก โชคดีที่ในไม่ช้า เขาจะโจมตีโรงฝึกสวีหมีของโลกคุนหลุนเพื่อที่เขาจะได้คว้าโอกาสนี้เพื่อรับของมีค่าและหินเซียนมาเติมเต็มแหวนเก็บของของเขา หลังจากกลับไปที่ภูเขาเมืองหลวงนครสวรรค์แล้ว จางลั่วเฉินก็แยกทางกับจี้ฟานซิน และมุ่งหน้ากลับไปที่โรงฝึกเทพจันทรา จางลั่วเฉินหยิบไม้เท้ากระดูกจักรพรรดิยี่ออกมา วางไว้ข้างหน้าเขา แล้วดึงหมอกวิญญาณเซียนของเฒ่าวัมพันออกมาร้อยละหนึ่งจากทะเลปราณของเขา วิญญาณชั่วร้ายในไม้เท้ากระดูกจักรพรรดิยี่ตะโกนด้วยความตื่นเต้น แล้วเริ่มดูดซับและปรับแต่งหมอกแห่งวิญญาณ ไม้เท้ากระดูกจักรพรรดิยี่ช่วยในมากในวิกฤตในสุสานมรณะ ถ้าไม่ใช่เพราะเสียงปีศาจและมันขัดขวางผู้อาวุโสฉี จางลั่วเฉินคงไม่มีเวลาและความสามารถในการปราบปรามพิษลวงตา พลังของไม้เท้ากระดูกจักรพรรดิยี่สามารถเทียบเคียงกับราชาเซียนขั้นที่เจ็ดระดับกลางขั้นสูงได้ หลังจากขัดเกลาหมอกวิญญาณนี้แล้ว มันควรจะกลายเป็นราชาเซียนขั้นที่แปด ขณะที่ไม้เท้ากระดูกจักรพรรดิกำลังขัดเกลาหมอกวิญญาณนั้น จางลั่วเฉินก็หยิบหนวดยาวของนักบวชสวยหมีเซิ่งเซิงออกมา เพื่อทำความเข้าใจกฎกาลเวลาและมิติ หลังจากปรับปรุงความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับวิถีแห่งกาลเวลาและวิถีมิติแล้ว จางลั่วเฉินก็จะกลายเป็นราชาเซียนขั้นที่ห้าเร็วกว่านี้ ในวันรุ่งขึ้น สาวใช้คนหนึ่งมาจากนอกศาลากันอาวุธที่จางลั่วเฉินกำลังฝึกซ้อมอยู่ และพูดว่า ท่านทูตแห่งเทพ มีชายหนุ่มชายหนุ่มมาที่โรงฝึก และเขานางต้องการพบท่าน ไม่ ข้าไม่ต้องการรับแขก จางลั่วเฉินกล่าว นางมีระดับการฝึกฝนที่ลึกซึ้งมาก อาจเป็นผู้มีความสามารถ สาวใช้กล่าว จางลั่วเฉินหยุดฝึกฝนและคิดว่าใกล้ถึงเวลาโจมตีโรงฝึกสวีหมีแล้ว และเป็นเซียนจากโลกคุนหลุนหรือเปล่า มีเสียงดังเอียด จางลั่วเฉินเปิดประตูศาลากันอาวุธและเดินออกไป นำทางไป สตรีพันดารา สวมเสื้อคลุมเสียนสีขาว มีลายมังกรสีน้ำเงินที่คอเสื้อและปลายแขน นางสวมเข็มขัดสีขาวที่คลุมเอวบางของนาง ยืนอยู่ใต้รูปภาพวิถีแห่งความจริงที่เทพจันทราทิ้งเอาไว้ จ้องมองไปที่รูปดาวที่โคจรรอบดวงจันทร์ คิ้วของนางเป็นสีเขียว ซึ่งดวงตาของนางกำลังกระพริบ โดยมีขนตาที่ดูเหมือนถูกทาไว้ จมูกของนางสวยงามและตรง และริมฝีปากของนางก็แวววาวและโปร่งใส เผยเห็นฟันสีขาว ใบหน้าของนางบอบบางอย่างน่าอัศจรรย์ และไม่มีใครเบื่อหน่ายกับมันได้ สาวใช้ในโรงฝึกเทพจันทรานั้นเป็นเซียนหญิง เจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ซึ่งทุกคนต่างก็มีความงามระดับสูงสุดในเส้นทางของพวกเขา อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดถูกบดบังโดยสตรีพันดารา ราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงสาวใช้ที่ต่ำต้อย ในขณะที่สตรีพันดาราเป็นทูตสวรรค์จากสวรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทางที่สง่างามของสตรีพันดารา มันทำให้นางแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆที่สวยพอกัน แม้ว่าสตรีพันดาราจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าผู้ชาย แต่ทุกคนก็สามารถบอกได้ว่านางมีความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ อาจจะสวยงามพอๆกับนางฟ้าทั้งเก้าในคัมภีร์ความงามเก้านางฟ้า จางลั่วเฉินรู้สึกประหลาดใจที่เห็นสตรีพันดารา ดังนั้นเขาจึงเดินไปหานางรวดเร็ว หลังจากขอให้สาวใช้ออกไปแล้วจางลั่วเฉินก็ยิ้มและพูดว่า ทำไมเจ้าไม่บอกข้าล่วงหน้าล่ะข้าจะได้มาต้อนรับเจ้ากับผู้ฝึกฝนทุกคนในโรงฝึก ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าคงถูกบังคับให้เข้าร่วมโลกกวางหัน สตรีพันดารายิ้มหันกลับมาและพูดว่า ไม่น่าแปลกใจเลยที่นี่คือโรงฝึกเทพแห่งจันทรา ภาพวิถีแห่งความจริงที่นางทิ้งเอาไว้นั้นช่างน่าเหลือเชื่อ ข้าเห็นผู้หญิงสวยทุกประเภท ข้ารู้ว่าไม่ใช่เพราะเสน่ห์ของเจ้าเท่านั้น ตอนนี้ข้าเห็นแล้วเป็นเพราะรูปภาพ พวกเขาเลือกที่จะพักในโรงฝึกเทพแห่งจันทราตัวเอง มันไม่เกี่ยวอะไรกับข้านี่ จางลั่วเฉินกล่าว สตรีพันดารายิ้มอย่างคลุมเครือและพูดว่า มีผู้ฝึกฝนเพียงไม่กี่คนในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงเท่านั้นที่ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของข้า จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้ารู้สึกเป็นเกียรตินะที่ได้เป็นหนึ่งในนั้น สตรีพันดารามักจะสวมผ้าคลุมหน้าปกปิดใบหน้ารูปร่างและพลังของนางด้วยพลังสมาธิของนางแทบไม่มีใครเลยที่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของนาง สตรีพันดารากล่าวว่า เจ้าคงรู้ว่าทำไมข้าถึงมาที่โรงฝึกเทพแห่งจันทราใช่ไหม จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้าก็ไม่แน่ใจนะ สตรีพันดารากัดฟันสงบสติอารมณ์และพูดเบาๆว่า ครั้งที่แล้วข้าฟังคำแนะนำของเจ้า ที่เรียกว่าคำแนะนำหลังจากคิดรอบคอบสองครั้ง ข้าคิดว่าสิ่งที่เจ้าพูดนั้นสมเหตุสมผลหากข้าต้องการลับคมเจตจำนงของข้าข้าต้องลืมว่าข้าคือสตรีพันดารา ข้าต้องสูญเสียความคุ้มครองที่ข้ามีเพราะข้าเป็นใครข้าต้องพบกับอันตรายความพ่ายแพ้และความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน จางรั่วเฉินยิ้มและพูดว่า ไม่คิดว่าเจ้าจะคิดแบบนั้นจริงๆนะ หวังว่าเจ้าจะสามารถฝึกฝนเจตจำนงของเจ้าให้คมขึ้นในอนาคตอันใกล้และกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง จางรั่วเฉินได้ให้คำแนะนำกับสตรีพันดาราไว้ก่อนหน้านั้นว่านางสามารถซ่อนตัวตนของนางและกลายเป็นสมาชิกชั่วคราวของโลกกวางหันเพื่อฝึกฝนกับเขา จางรั่วเฉินไม่มีศัตรูที่ต้องการโค่นล้มเขาและโลกกวางหันนี้ต่อไปแล้วดังนั้นนางจึงสามารถเผชิญกับความท้าทายและอันตรายตลอดเวลา จางลั่วเฉินแค่ล้อเล่นและเขาไม่คาดหวังว่าสตรีพันดาราจะทำอย่างนั้นจริงๆท้ายที่สุดเขาก็แค่ใช้นางเท่านั้น นอกจากนี้ชีวิตของสตรีพันดาราจะเป็นอันตรายหากเข้าใกล้เขามากเกินไป จางลั่วเฉินเบิกตากว้างขึ้นมาเห็นท่าทางแปลกประหลาดของสตรีพันดาราและเขาก็พูดว่า เจ้าตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของข้าและมาฝึกฝนกับข้าเหรอ สตรีพันดาราเยาะเย้ยและจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินถูกต้อง เจ้าคิดสินะว่าไม่น่ายุข้าเลยตอนนี้ข้าเป็นของเจ้าทั้งหมดแล้ว หัวเราะสิถ้าเจ้าต้องการน่ะ ทำไมเจ้าถึงยังลังเลอยู่ สตรีพันดาราได้สื่อสารกับบรรพบุรุษของนางหลังจากได้รับคำแนะนำจากจางลั่วเฉินเนื่องจากนางต้องการรู้ว่ามีข้อบกพร่องบางอย่างในสภาพจิตใจของนางหรือไม่และจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไง และทำให้นางประหลาดใจที่บรรพบุรุษของนางสนับสนุนให้นางมาฝึกฝนกับจางลั่วเฉิน สตรีพันดาราลังเลอยู่นานก่อนที่จะมาลงฝึกเทพแห่งจันทรา จางลั่วเฉินกล่าวว่า อย่าลังเลใจงั้นเหรอ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำเจ้านิสัยเสียเหมือนหญิงสาว เจ้าอาจทำให้ข้าลำบากใจมากมาย ไม่ต้องพูดถึงใบหน้าที่สวยงามของเจ้า สตรีพันดารายังคงกัดฟันและไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ นางพบว่าจางลั่วเฉินเป็นคนหน้าซื่อใจคดมากและพูดว่า มีวิธีมากมายที่ทำให้เจตจำนงของข้าคมขึ้นทำไมข้าต้องฝึกฝนกับเจ้าด้วย สตรีพันดารามั่นใจว่าจางลั่วเฉินจะพยายามให้นางอยู่ต่ออย่างแน่นอนแม้จะขอร้องให้นางทำเช่นนั้นก็ตาม นางเดินจากไปยิ้มยิ้ม แล้วเจอกัน จางลั่วเฉินกล่าว สตรีพันดาราหยุดยิ้มและหยุดเดิน นางหันกลับมาและจ้องมองไปที่จางลั่วเฉิน อย่าเสียใจล่ะ แน่นอนเขาจะไม่เสียใจ จางลั่วเฉินจ้องไปที่สตรีพันดาราส่ายหัวและพูดว่า เจ้าช่างหยิ่งผยองจริงๆ เจ้ามาขอความช่วยเหลือไม่ใช่เหรอ นั่นเป็นวิธีที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือเพื่อแปลงสภาพจิตใจของเจ้าให้คมชัดมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ ข้าคงจะรำคาญมากกว่าถ้ามีเจ้าอยู่ข้างๆข้านะ ขณะที่สตรีพันดาราเดินออกมาจากโรงฝึกเทพเป็นจันทรา นางก็เดินผ่านสตรีเก้าสวรรค์ ทั้งสองคนแต่งตัวข้ามเพศและมีนิสัยและรูปลักษณ์ที่คล้ายคลึงกัน ขณะที่พวกเขาเดินสวนทางกันก็เหมือนกับเวลาหยุดเดิน คนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในขณะที่อีกคนกำลังเดินออกไป แต่ทั้งคู่ก็สามารถสังเกตเห็นความพิเศษของกันและกันได้แค่เพียงมองเพียงครั้งเดียว ขณะที่นางเดินออกมาจากโรงฝึกเทพเป็นจันทราสตรีพันดาราก็หันกลับมาแล้วมองดูแผ่นหลังอันงดงามของสตรีเก้าสวรรค์ นางเป็นใครอ่ะ ไม่มีทางที่นางจะเป็นผู้หญิงธรรมดา ที่มีรูปร่างหน้าตาและอารมณ์แบบนั้นทำไมข้าไม่เคยเห็นนางมาก่อน นางมาที่นี่เพราะจางลั่วเฉินอย่างนั้นเหรอ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ